เหยียบเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อและหมุน combo 10ไหลลงมาใหม่นิดนึงโอ้โหยังไงครับทุกคน6บาทและเหยียบลงมา combo 10เข้าไป Y 2ตัวเชื่อม K และเหยียบไหลลงมาว่ายังไงตานี้โอ้โหเรียบร้อยเลยเชื่อม10เข้าไป Y 2ตัว combo K J เหล้า Y อีก2ตัวเหยียบไหลลงมาเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนทุกคนแตกไปหมดเลย9,594 บาทครับทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีมิตรสหายสายบ้านทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีในเกมค่ำคืนค็อกเทลกันเนี่ยทุกคน Cocktail Night นั่นแหละทุกคนวันนี้เรามาที่ทั้งหมดโอ้โห200 บาททุกคนเกมในตำนานอีกหนึ่งเกมก่อนอื่นขยับ bet ไปเลย5 บาททุกคนเปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนได้เลยว่ายังไงทุกคนหมุนแรกเหยียบไหลลงมาโอ้โหเกลือหมุน2 combo K 10เข้าไป Y 2ตัวว่ายังไง combo K เหล้า J แล้ว Y 2ตัวเหยียบไหลลงมาเชื่อม10เข้าไปเลยตอนนี้คูณ8แล้วมาเพื่อให้1,536 บาท Y 1ตัวโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปก่อนเลย super mega 1,942 บาท และเราไปดูกันต่อได้เลยครับว่าไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยโอ้โหเพิ่มไปแล้วกัน10 บาททุกคนตอนนี้และเหยียบเหยียบเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อและหมุนและหมุนโอ้โหหมุนลงมาว่ายังไงตอนนี้ KJ เข้าไป Y 2ตัว combo 10 10น้ำผึ้ง10น้ำผึ้งเหล้าและไหลลงมาต่อโอ้โหเรียบร้อยเชื่อม J เข้าไป Y 2ตัว combo 10คูณ4 160 บาททุกคนและไหลลงมาเรียบร้อยเลยทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตโอ้โห super mega 874 บาท เราไปดูกันต่อยาวๆได้เลยทุกคนว่ายังไงตอนนี้โอ้โหเกมแห่งตำนานก็แตกดีเหมือนกันใน K 2ตัวโหได้ Y มา combo QA และเหยียบไหลลงมาต่อว่ายังไงตอนนี้เรียบร้อยครับคนเงินรางวัลก้อนโต340 บาทครับแตกไปก่อนเลย ไปดูกันต่อทุกคนไปดูกันต่อไปแล้ว30 บาทและเหยียบมา combo AJ Y 2ตัวเชื่อม K เข้าไปคูณ4 768แล้ว Y 1ตัวว่ายังไงตอนนี้ combo J เข้าไปโอ้โห Y 2ตัวว่ายังไงเชื่อมเหล้าคูณ10เข้าไปโอ้โห 1,800 เรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตอย่างนี้ทุกคนแตกไปก่อนเลย super mega ทุกคน 12,084 บาท ยาวๆได้ทุกคนยาวๆได้เลยว่ายังไงตอนนี้และเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อและหมุนโอ้โหแล้วหมุนลงมาว่ายังไงและเหยียบเหยียบและเหยียบต่ออีกนิดนึงทุกคน combo J Y 2ตัว combo 10 10เหล้าเขียวและเหยียบไหลต่ออีกนิดนึงเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปอีกแล้วโอ้โห super mega แน่นอน 2,436 บาท เราไปดูกันต่อได้เลยทุกคนว่ายังไงตอนนี้ยาวๆได้เลยโอ้โหว่ายังไงทุกคนเลยเหยียบเหยียบลงมาใหม่ combo J ไหลลงมาต่ออีกนิดนึงยังไม่มีตัวเชื่อมทุกคนเลยเหยียบมา combo เหล้าเข้าไป Y 1ตัวเชื่อม10เข้าไปทุกคนตอนนี้เลยเหยียบมาใหม่อีกนิดนึงโอ้โหเรียบร้อย72 บาทและเหยียบ combo J เข้าไป Y 2ตัว combo K 10เหล้าเข้าไปเรียบร้อย7,344 บาทและอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนทุกคนแตกไปทั้งหมดเลยโอ้โห7,380 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่ายังไงตอนนี้ไปลุ้นกันต่อและจังหวะนี้ขออนุญาตเลยกันไปกันต่อไปละ30ยาวๆ Y 2ตัว combo K เข้าไปเรียบร้อยหมับมาให้เหยียบไหลลงมา Y ยังไงเชื่อม10เข้าไป Y ยาว2ตัว combo K J เหล้าเขียวและเหยียบไหลลงมาใหม่เรียบร้อยอย่างนี้คนเงินรางวัลก้อนโตครับโป้งเดี๋ยวรู้เรื่องเลย super mega แน่นอน 9,594 บาทครับทุกคนโอ้โหเกมใหม่เกมใหม่ก็ไม่ใหม่ทุกคนแต่เกมนี้มันคือเกมในตำนานเล่นกี่รอบก็แตกดีทุกรอบและเหยิบเหยิบเหยิบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อและหมุน combo 10ไหลลงมาใหม่นิดนึงโอ้โหยังไงครับเนี่ยทุกคน6บาทและเหยียบลงมา combo 10เข้าไป Y 2ตัวเชื่อม K และเหยียบไหลลงมาว่ายังไงตานี้โอ้โหเรียบร้อยเลยเชื่อม10เข้าไป Y อีก2ตัว combo K J เล่า Y อีก2ตัวเหยียบไหลลงมาเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนทุกคนแตกไปทั้งหมดเลย 9,594 บาทครับทุกคน สำหรับวันนี้ทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินทุนมามากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่านะครับทุกคนบ๊ายบาย